ตอนนี้มีคนยิงกันแล้วครับ
กำลังส่วนหนึ่ง
เมื่อกี้มีระเบิดลงตั้งหลายลูกแล้วก็มียิงกัน
พี่ทหารติดตามมาได้เลยครับ
ใจหายหมดเลยอ่ะ
กู้ภัยอยู่ไหนครับ
โอ้ เมื่อกี้มีระเบิดลงครับหลายลูกเลยตุ้มตุ้มตุ้มเลย มีปืนยิงด้วยครับประตุ่มปะสงสัยมัน มีคนโดนยิงด้วยครับ
ขอรถกู้ภัยครับ
มีคนโดนยิงครับประตุ่มใครโดนยิงอ่ะ
พี่ทหารช่วยดูแลเลยครับ
มีคนโดนยิง
มีคนโดนเนอะ
เออเขาอุ้มออกไปเมื่อกี้ อุ้ยคนนี้ก็โดนยิง
ตรงเราเอง
ครับอยู่ไหนนะครับ พี่ทหารไล่จับเลยครับ
ประตุ่ม มันอยู่ มันอยู่ปนกันในเนี่ยในกลุ่มเราแหละเนี่ยเพราะเขาโดนยิงกันแต่ตรงกลางตรงริมตรงนี้โดนกันหลายคนน่ะ
ตรงนั่งตรงม้า
เนี่ย
นี่เห็นไหมเนี่ยไม้อะ
ตรงนี้ก็โดนเนี่ยเขาหิ้วออกไปเนี่ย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 กิ้งไปกิ้งมาอยู่เนี่ย เนี่ยตรงร้านตรงนี้เลย
อย่าไปเลยอย่าไปอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินเพ่นพ่านอย่าเดินเดินเพ่นพ่าน
อุ้ยโดนกันหลายอุ้ยโดนกันหลายคนป้าตุ่มโดนยิงกันหลายคนร้องร้องกันใหญ่เลยอ่ะ
จริงๆด้วยยืน แล้วนั่นเด็กโดน